สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมสวยๆแบบนี้ต้อง Bike Nice shop นะครับ Yamaha MT-03 จดปี 2016 นะครับสภาพต้องบอกว่าเดิมทั้งคันเหมือนออกจากศูนย์เลยนะครับยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนมา Pirelli Angel นะยางก็ 5,000 แล้วนะครับ 5,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าฟรีดาวน์นะครับผมออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวผ่อน 2,000 กว่าบาทผ่อนถูกกว่าเวฟแต่ได้ 300 cc เราไปดูรอบคันกัน สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice shop ด้วยนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับผมขอบคุณล่วงหน้านะครับผมอ่ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็น Yamaha MT-03 จดปี 2016 สภาพสวยเดิมทั้งคันเรามาดูรอบคันกันเลยนะ นี่เป็นไงโอ้โหไฟหน้าสวยๆนะครับผมอ่ะชุดหน้าก็ยังสวยๆนะบางคนหน้าสวยๆนะครับผมอ่ะจานวงจานเบรกสวยๆนะ นี่เป็นไงยางหน้าหลังยังเหลือเยอะนะ Pirelli Angel นะครับตัว Pirelli นะฮะ โอเคนะครับชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมนี่นะชุดสีฝั่งนี้ก็เครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆจัดๆนะครับผมท่อเดิมจากโรงงานนะ ท่อเดิมจากโรงงานเบาะเดิมจากโรงงานนะครับผมท้ายเดิมจากโรงงานนี่ยางหลังดูโอ้ขนก็ยังอยู่นะนี่ขนยังอยู่นะครับใช้งานยาวๆไปเลยนะฮะใช้งานยาวๆไปเลยยาวๆไปเลยจานเบรกหลังก็ยังเหลือเยอะนะครับผ้าเบรกยังเหลือใช้งานยาวๆนะ ผม service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้เรียบร้อยนะครับผมเอาไป ขับอย่างเดียวนะครับเติมน้ำมันด้วยนะครับเติมน้ำมันให้ด้วยนะฮะโอเคนะครับผม swing arm สวยๆนะครับโซ่สเตอร์ก็สวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับผมชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะ รถไม่ล้มไม่ชนไม่แปะนะครับผมรถไม่ชนไม่ล้นไม่ทุยไม่ใช่ ไม่ล้มไม่ชนไม่แปะนะครับผมโอ้โหดูเครื่องฝั่งนี้นี่ใหม่กิ๊กนะใหม่กิ๊กนะครับผมโอเคนะ โดยรวมประมาณนี้นะครับผมสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะ Bike Nice shop สโลแกนของ Bike Nice shop ก็คือว่าเอาไปไม่ต้องทำอะไรครับผมขับอย่างเดียวนะครับขับอย่างเดียวเพราะผม service ให้เรียบร้อยเพราะภาษีต่อให้ครบหมดแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมโอเค เรามาดูที่ครอบถังน้ำมันนะครอบถังน้ำมันก็สวยๆนะครับผมเดิมๆจากศูนย์นะครับผมโอเคเรามาดูระบบไฟกันนะ ระบบไฟคันนี้มาพร้อมกับกุญแจ2ดอกจากโรงงานเลยนะครับผม2ดอกจากโรงงานเลยเรามา ดูระบบไฟกันนะ โอเค คันนี้วิ่งมาอยู่ 26,000 กว่ากิโลนะครับผม <coughs> คันคอนิดนึงนะ 26,000 กว่ากิโลพร้อมใช้งานสุดๆนะครับถือว่าไม่เยอะนะจดปี 2016 นะครับถือว่าไม่เยอะนะครับผมโอเคเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะ เครื่องไฟทำงานสมบูรณ์ 100% สภาพสวยผมบอกว่าสวยนะ ผมบอกว่าสวยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับเครื่องอย่างดีนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้เรียบร้อยนะ อย่างดีเลยนะครับผมโอเค นะ คันนี้ต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะไม่มีของแต่งเลยมีแค่การ์ดหม้อน้ำอย่างเดียวนะครับที่แต่งมานะนอกนั้นก็เดิมๆนะเดิมๆทั้งคันเหมือนออกจากศูนย์เลยนะการ์ดหม้อน้ำแต่งมาตรงรุ่นด้วยนะครับตรงรุ่นด้วยนะครับ โอเคนะครับผม คันนี้ก็เป็น Yamaha MT-03 นะครับจด 2016 นะครับผมมือหนึ่งไม่ถูกนะมือหนึ่งนี่สดนี่ต้องมี 170,000 180,000 นะ มือหนึ่งราคาประมาณ 160,000 170,000 180,000 ประมาณนี้นะแล้วแต่ส่วนลดนะครับผม สภาพสวยๆ Bike Nice shop แบบนี้ก็หันมาครึ่งหนึ่งครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะหันมาครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับหันมาครึ่งหนึ่งราคาเงินสดนะครับหันมาครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ราคานี้ซื้อ150มือหนึ่งยังไม่ได้เลยอ่ะบอกอย่างนี้แล้วกันซื้อ150มือหนึ่งยังไม่ได้ใครหา150มือหนึ่งลองมาแวะทรง Naked นะครับ MT-03 คันนี้หน่อยนะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับขับสนุกนะครับ2สูบ321 cc นะครับ Yamaha ให้มาขับสนุกเลยนะครับผม โอเคนะครับคันนี้นะครับใครสนใจคันนี้โทรได้เลยนะครับผม 0826871231 นะครับผม 0826871231 แอดหรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ Bike Nice shop ยินดีให้บริการสนใจยังไงก็โทรมาคุยกันได้นะครับมาโทรมาสอบถามได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ หรือจะใครจะเข้ามาดูตัวจริงก็เข้ามาดูที่ Bike Nice Shop ได้เลยนะครับผมเข้ามาดูที่ Bike Nice Shop ได้เลยนะครับมาทดลองขับได้เลยนะ Bike Nice Shop ทดลองขับได้นะครับผมโอเค นะ ก็ใครสนใจคันนี้ก็ลองเข้ามาดูนะเข้ามาคุยกันนะครับผมที่สำคัญนะออกรถคนเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมแล้วก็ ออกรถ0 บาทนะครับผมฟรีดาวฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับผมฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างเลย Bike Nice Shop จัดให้ในราคานี้เลยนะครับผมผ่อน 2,000 กว่าบาทออกรถ0 บาทแม่เจ้า โอเคนะครับผมก็ Bike Nice shop คลิปนี้ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันละกันนะครับผมก็เป็น Yamaha MT-03 จดปี 2016 สภาพสวยๆเดิมทั้งคันใครหาอยู่ให้รีบมาดูเลยนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ